นั่นเอาแล้วเอาแล้วหมอโอ้ย ว่าท่านเนาะ
เอามื้อนี้นะครับมื้อนี้พ่อเส็งนะครับสีมารีดน้ำเชื้อนะพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ อันนี้น้ำเชื้อเอ้า HP นี่นะเป็นของพี่อยู่โพนทองนะครับพี่ยังครับ
พี่เหน่งครับ
พี่เหน่งนะครับ
ครับ
อยู่ของโพนทองตัวนี้นะเพิ่นเอามาฝากไว้นี่มันมาครับของพี่เหน่งนะครับตัวนี้ทั้งสองตัวเลยเราซื้อมา
อันนี้เป็นงัวอยู่ศูนย์เองเลยครับ
ศูนย์เองนะครับแต่ว่าของมาของพี่เหน่งครับเบิ้งโลโก้แล้วนะครับตัวนี้นะครับพ่อเส็งครับพี่น้องมารีดน้ำเชื้อครับ
คือว่าพอบ่เคยเห็นก็เลยขอบังอาจว่าหมอให้หมอเขามาปกติเพิ่นบ่ให้เขามาดอกเพิ่นว่าเพราะว่าทุกคนเขามาในตรงตรวจโรคให้ผ่านหมด
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอาพ่อเส็งเขาไปตรวจโรคจะว่าห้องไหนจังค่อยได้เข้ามาฮอดพี่
คนถามพอว่าพ่อเส็งอาบน้ำไปพร้อมคนเดียว
แม่น
เพิ่นที่บังคับพออาบน้ำก่อนพอเชื้อโรคหลาย
แม่น ตามวิทย์นี่พ่อก็คือว่าปาดโธ่เพิ่นคือสิมาถามสอซักคักวันนี้อาบบ่อาบคือยากนำกูแต่เราคือในใจ
<laughs>
แต่ปกติแล้วมันก็เพิ่นเฮ็ดรอบคอบอีหลีครับ
ครับก็คือ
พ่อเพิ่นเน้นมองเขามาเป็นดีครับดีกว่าโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลพุ่นครับบ่แม่นเบาโพด
ยางมาปุ๊บเขาได้ล้างขา
ครับ ครับได้ล้างขาได้ทดสอบหมดคูแนว
ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็พ่อเส็งสิถือจับอาบน้ำพร้อม
ครับ ครับ
มันนี่พ่อก็เลยบอกว่าขอใส่อภิสิทธิ์ชนเนี่ยนิดนึงแลนหนีเนาะพ่อ
ครับ แล้วพ่อเถียงก็เลยบังอาจตัวอาจารย์เพิ่นไว้นำเพราะว่าเอฟที่ทั้ง
ว่า
ประเทศไทยนี่ว่าเป็นเครื่องประเทศแล้วที่มอบหมายพ่อเถียงเนี่ยพอเถียงตัวเก่งเพิ่นเลยบอกให้พ่อเถียงนี่มาเบิ่งมาถนอก
ครับ
มาสืบเบิ่งเพิ่นเลยอนุญาตเพิ่นเลยคันวางกันกะบ่เป็นหยังอนุญาตให้พ่อเถียงพะนะ
ครับ
พ่อเถียงเลยว่าสิขอจับบังเบิ่งแต่ดอกมันคือดูดน้ำออกได้หลายแต่ <laughs> นี่แม่
<laughs> ใส่พ่อ
อนุญาตได้คุณหมอ
เอาเลยครับ
พ่อผู้บอนี่เขาเอิ้นว่าหยัง
นี่คันแม่นเอิ้นตามภาษาบ้านเฮานะครับกะบ่ฮู้แต่ภาษาเพิ่นเอิ้นศัพท์นี่เพิ่นซื้อมวนนี่ดอกคันแม่นพ่อเอิ้นนี่เพิ่นพ่อเอิ้นหีหยัง <laughs> ครับ
<laughs> พ่อ มันคือเป็นนั่นมันคือเป็นนั่นยังกับพ่อเป็น
นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งเอาครับคันบ่ทันพี่น้องบ่เห็นครับพอสังเกตเบิ่งแล้วแม่นหยังมันก็ออกเหมือนเมียกเลยล่ะครับ
แม่นบ่
เพราะว่ามันคือตัว
พ่อ มันนี่ขึ้นแล้ว
ครับมันขึ้น
พ่อ เอาจับเสียบใส่หำมาเลยนะพ่อ
บ่พอบ่กล้าไปจับใส่ดอกพอพยานนั้นมามันพลาด
เต้
ตั้งแต่คุณหมอเพิ่นก็บ่กล้าเอาตัวแม่มาใส่เด้เพิ่นว่า
เป็นหยังครับพ่อ
เอาตัวแม่มาล่อเพิ่นเอามาล่อบ่ได้เด้เพิ่นว่าหามันพลาด
ครับ
เพราะว่าเอามาอยู่ในนี่เพิ่นที่บ่ให้เสื่องแท้วันเถาะ
ครับ
แม่นเพิ่นเที่ยวแต่สู้สมเทียมจังที่เฮาขอจับเบิ่งทำนี่ก็พอล่ะ
ครับ เพิ่นบอกว่าอันนี้คือ VR วะอาจารย์ครับ
AV
AV
นี่เพิ่นเอิ้น
ตายแล้วผมว่ามัน VR ว่ามันเหมือนพวกกัน
ครับเพิ่นเอิ้นว่า AV ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกันพอเบิ่งนี่เอิ้นภาษาบ้านเฮาพื้นบ้านพื้นบ้านก็หียังนะครับ เนี่ย คันพี่น้องอยากเอิ้นศัพท์ในน้ำเพิ่นก็ AV ครับ
ห่วยเขายังอัน AV พ่อนี่เขาอยู่ศูนย์ใส่พ่อตอนนี้คือลืมเช็คใส่พ่อ
ครับ คือพอจำว่าได้ว่ามันเป็นศูนย์แบบไอ้ชื่อภาษาอังกฤษนะ
NC Texas Land
เอ็นที่หยังที่ตัดแลนนี่หยังแต่พอจำว่าได้ต้องท่องไว้ผุนจังที่จำได้ ครับมอบให้คุณหมอ
NC Texas Land
ขึ้นนะครับ
อยู่ที่อำเภอได้พ่อนี่
เพราะว่า เอาโออำไออยู่ นายแขกครับ
นาเชือกจังหวัด
ครับ จังหวัดสารคามแหละครับ
พี่น้องครับอยู่นี่นะเพิ่นรับคือรับรีดน้ำเชื้อราคามาตรฐานคือนี่ผ่านศูนย์กรมปศุสัตว์พี่น้องเบื้องขนาดของรีดน้ำเชื้องัวนี่เป็นสไตล์
เนี่ย
loft พี่น้องครับ คนออกแบบสำหรับเป็นโรงแรมสำหรับงัวโดยตรงเลยพี่น้องครับอยู่นี่นะครับว่าธรรมดาเลยครับพี่น้องแล้วก็งัวแต่ละตัวที่มีสุขภาพดีเบื้องพุ่นพี่น้องครับ
ครับเมืองข้อครับคุณ
ขวาเขาเจ้าว่ามันลงห้องพิเศษ เวลาไปหาหมอไปยังสิครับเป็นห้องพิเศษ รองรับน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่มาเลี้ยงอยู่นี่ทั้งหมด50ตัวพี่น้องครับอยู่นี่ครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับโรค ของงัวต่างๆภาษาคำว่าอะไรเพราะว่าเขาบ่มีทัน พ่อมาแล้วมาแล้ว
พอเอาแล้วครับ เดี๋ยว มันตัวมันจับนั่นบ่ ไรไปไหน
แม่นแต่ว่านี่เขามากวนอ่ะดังเพิ่นสิด่าเขาพ่อ
ครับ บ่กลัวหน้าด่างเพิ่นแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเอาความรู้ไปฝากพี่น้อง FC เฮาแหน่
เนาะ
ผู้เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นก็สิสอบถามเพิ่นว่าไปจั่งใดพอเถียงไปเห็นมันแท้จริงจังไดจังไดจังซี่นะ
ครับ
มันสิปลอมแปลงเฮียนแบบใดบ่จังซี่นะ ผู้ลางคนเพิ่นว่าหาเพิ่นเอาน้ำเสียแนวอื่นมาใส่จังซี่เด้ซั่นเด้มาถามมันน่ะ
ครับ
นั่นล่ะพ่อก็เลยมาตรวจเบิ่งว่าน้ำเสียแนวอื่นบ่ได้เข้าผสมดอกเพิ่นเฮ็ด มีคุณภาพอีหลี
ครับพอแต่ผมไปเที่ยวศูนย์เรียนเที่ยวมาผมก็ไปทั่วประเทศไทยแล้วเนาะเกือบทุกประเทศไทยแล้วไม่ได้ไปได้ภาคเหนือ
แม่น
ผมว่าศูนย์นี่สวยนะครับสวยออกแบบสวยเหมือนโรงแรมเหมือนที่พักเหมือนหลายๆอย่างนะครับตัวนี้นะครับ อายุนี่เพิ่นมีสัตวแพทย์ดูแล
ครับมีสัตวแพทย์ดูแลห้อยดีก็อยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นว่าดูแลตลอด24ชั่วโมงพุ่นนะ
ครับ
แต่ว่าเว้าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นนั่งมีแต่ สัตวแพทย์ผู้ชาย
ครับ
คันมีแต่สัตวแพทย์ผู้หญิงพอถึงก็ว่าอยากมาพักน้ำจัก2 มื้ออยู่
<laughs> เอาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวบันนี้เฮามาเฮ็ดเฮาโฆษณาเพิ่นก่อนถ้าผู้ใดอยากจะเอางัวมารีดน้ำเชื้อพ่
ครับ ครับ
อเป็นเอามาบ่
คันพี่น้องผู้ใดที่อยากได้เอางัวมารีดน้ำเชื้อครับเพราะว่าผมมาเบิ่งแล้วครับกับเป็นกันเองรู้สึกว่าเพิ่นที่ take care ดูแลกับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮาได้มื่นตาปากได้อยู่ผมว่าคันพี่น้องผู้อยากได้ มีงัวเถิกจังที่เฮาเอาไปเซิงไปหยังกะลำบากหาพี่น้องอยากรีดน้ำเชื้อขายจังที่เพิ่นกะรับรีดให้ราษฎรเฮาพี่น้องเกษตรกรนะ
ควายกะรีด
ควายกะรีดงัวกะรีดจังที่นะ
เอาเดี๋ยวผมเสียวเบอร์โทรเพิ่นให้พ่อ
บาง แมน
อันนี้เขาจะเอิ้นพี่เนาะครับเนาะ
แมน
นะครับเบอร์พี่แจ็คครับเบอร์ 088
ขอเบอร์เพิ่นไว้ครับ
088 561 9915
ครับ
088 561 9515พี่น้องครับรีดหลายได้ส่วนลดหลายนะเพิ่นผมได้ยินว่ารีด5,000หลอดนี่เพิ่นคิดนำหลอดละ20
ครับ
บาททั้งพ่อ
ครับนั่น
ถูกเด้
มันก็เป็นตาเลียดครับ
ทางรีดหลายทางถูกไปน่ะ
ครับ
เราแต่ว่าวันนี้บรรยากาศอยู่คือเหมือนโรงแรม
ครับ
อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดบรรยากาศให้อยู่เหมือนโรงแรมพอเห็นว่าคนนะ
เป็นตายูครับ
รั้วรอบขอบชิดนะครับโรงเรือนนอนของไผของมันผลเพียงนะครับประมาณนี้เราเป็นสไตล์หลอกทั้งหมดเลยพี่น้องครับแบบว่าเป็นการจัดบรรยากาศอย่างดี
ครับ ครับ
และก็มีการควบคุมโดยอาจารย์คณะสัตวแพทย์มีที่ปรึกษาหลายหม่องนะเพิ่นบอกมีฮอดคณบดีมาบอกอ้างในบ่เพิ่นสิว่าเขาบอกคณบดีคณะสัตวแพทย์เพิ่นก็มาเป็นที่ปรึกษาให้อยู่นี่
ครับ ครับ
ของมหาลัยสารคามนะครับมันว่างานมีนักวิชาการเข้ามาดูแลหลายคน พ่อเส็งคิดว่าเพิ่นเนี่ยมาตรฐานเพิ่นใส่ซื่อของเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นพี่น้อง
นี่ แม่นพอคิดว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาอย่างมาตรฐานพอมาเห็นกับมาตรฐานดีแม่นถึงว่าพี่น้องเอางัวมาฝากเพิ่นรีดจังซี่เพิ่นก็คิดแค่ตัวละ 60 บาทโอ้
เดือนละ ไม่ใช่เดือนละ 6,000 บาท
เดือน ละ 6,000 บาท
ค่าจ้างเลี้ยงเนี่ย
ถึกมื้อละเท่าไหร่ก่อหมูหัน
มื้อละ200เพิ่นให้กินหัวอาหารพร้อมให้กินข้าวโพดมักพร้อมเลี้ยงให้อย่างดีเมียทีแค่ตัวผูมานอนไว้อยู่นี่
ครับ ครับ นั่นครับเห็นบ่ครับได้แล้วครับ จนหีหลุด ครับโฆษณาพอจะเหลียวอยู่ เหลียใจพี่น้องกันเลยฝากโฆษณาเขาเดียวครับ